ใส่ ไข่มันก็มี อุ้ย มานมา มานมา ของสาวซินเด้อ สาวสูทแดงมื้อนั้น มื้อนี้เราใส่โสงสีเขียว เอาไปเก็บ เก็บ
อุ้ย น่ารัก น่ารัก สาวสูทแดงมื้อนั้นได้เห็ดละโงก
มื้อนี้นะสูทเขียว
มื้อนี้สูทเขียว
หมวกก็เขียว โสงก็เขียว
เขียวบ่ได้มื้อนั้น
ไป มาสามคน หาเห็ดนะ พากันยืนไกลๆ กะส่อง โอ้ เห็ดละโงกออก
เอามาถึงหมอง
สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนบ่าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาว หวานชื่นเด้อพี่น้อง มื้อเช้านี่บ่ได้ไปหาเห็ด ก็เลยมาตอนบ่ายเนาะ อยู่บ่ได้ แต่ว่าบ่ได้มาหาเห็ดปวกดอก มาหาเบิ่งเห็ดซำมะปี เพราะว่าเห็ดก่ออยู่ห้วยมันก็ออก ก็เลยมาจอบเบิ่ง สิได้พอแกงพออออยู่บ่มื้อนี้ เฮาบ่มีแนวเขี่ยเนาะ ว้า เห็ดอิหยังขาวๆ พี่น้อง พี้อยู่เทิงหัวโพน สองดอก อันนี้คือเห็ดขก ดอกบักใหญ่เลย มันมานให้ผู้ขานี่เด้อ บ่ได้เห็ดปวกก็ได้เห็ดซำมะปีก็ยังไค นี่ เห็ดอันพวกหนา เห็ดหนาแหล่นะมันยังบ่ทันออกพี่น้อง ยังบ่ทันเห็น เพราะว่าฝนยังบ่ทันรินปานใดเด้ เห็ดหน้าแหล่ประมาณอันฝนรินหลายเติบเนาะ มันจั่งออก ใบไม้เน่า อันนี้สิเป็นเห็ดน้ำหมาก โอ้ย ดอกกระจี๊ดหนึ่ง ของก็สิเห็นเห็ดหน้างัวพี่น้อง ดอกหนึ่ง ยังจุ่มๆ อยู่เลย แต่ว่าตีนมันอยากอันนั้นเนาะ ดอกมันยังแข็งอยู่ จ้า แต่ในบ่อนเดียวนี้ ใช่ ยังน้อยๆ เออ โอ้ย ยังน้อยๆ หนึ่งเนี่ย เห็ดเผิ่งพี่น้อง เห็ดเผิ่ง อัน เห็ดเผิ่งตับเต่า อุ้ย นี่ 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 เฮาออกแต่พี้ป่าช้าแล้วมันบ่ได้ แล้วก็เลยขี่รถมาพี้ มาไกลเติบ มาบ้านศิวิไลพี้แหละ ห้วยศิวิไล มาเก็บเห็ดเผิ่งตับเต่า หมู่ส่งให้เบิ่งมื้อเช้านี้ ย่าเพิ่นเก็บมาได้หลายๆ กำลังงามก็เลยขี่รถมาเบิ่ง นี่ กำลังงามเลย นี่ยังน้อยๆ อยู่ แต่เขาผู้เอาไปขายน้อยๆ ส่ำนี้เขาก็เอา ดอกดำๆ ดินก็ดำๆ บัดนี้ นี่ทุกคน เขาเจ้าว่าแกงแซ่บๆ มันหยำกึดๆ อยู่ค่ะ แต่เฮาน่ะบ่เคยกินจักเทื่อ มันยังน้อยๆ มันออกอยู่ในห้วยเด้อพี่น้อง อันนี้ มันอยู่ในลำห้วย เขตนี่มันเป็นห้วยขยองเลยจ้ะ นี่ อันนี้สิเป็นเห็ดก่อหรือว่าเห็ดน้ำหมาก อุ้ย นี่เด้นี่ ห้อยเขาเจ้าเอาดอกน้อยมัน นี่นี่นี่ทุกคน ยังน้อยๆ หนึ่ง นี่แม่นเบิด นี่มันเป็นห้วยจังซี่แหละ มันไฟไหม้ ไฟไหม้มันบ่มีใบตอง มันก็สิมีแต่แบบพวกเครืออันนี้ขึ้นมาปก ของก็สิได้เก็บเห็ดก่อปีนี้ บานแล้ว เก็บเป็นควัน อุ้ย พี่พี่พี่ สงสัยแม่น เห็นแตกเหิบ นี่ โอ้ย มันขึ้นมาบ่ได้พี่น้อง มันอยู่พื้นดิน มันคาฮากไม้ เห็นเห็ดน้ำหมากอยู่ลุ่ม เห็ดหยังก็เอาเบิดพี่น้อง มันอืด ตัวนี้สลาแล้ว ตัวนี้ยังแข็งอยู่ อยากมาหาเห็ดก่อก็ได้มาสมใจแล้วพี่น้อง แต่มันบ่มีคือคิด อันนี้คือห้วยขยอง บ่เคยมาจักเทื่อ อุ้ย เพื่อสิเห็นดอกหนึ่งมาเคลียร์ก็บ่มี โดนๆ จึงได้เห็นดอกหนึ่ง อันนี้คือเห็ดหยังพี่น้อง บ่มั่นใจว่าแม่นเห็ดกาบยางหรือบ่ เดี๋ยวไปให้ย่าเบิ่งก่อน เจ้ามาฮอดพี้บ่มื้อเช้ากัน เห็ดเผิ้งตับเต่า ดอกยังแบบคันแม่นอันนั้นก็แกงเป็นดอกเป็นดอกเนาะ ดอกละคำละคำ นี่เห็ดในกระต่าเฮาก็ได้ส่ำนี้ ว้าว อันนี้สวยแฮงทุกคน นี่ เฮาบ่เคยเก็บเห็ดอันนี้จักเทื่อ เพราะว่าแต่ละเทื่อน่ะไปเห็นก็บ่ได้เอาเด้ คงบ่เคยกิน แล้ววันนี้เห็นเขาเจ้าขายโลละ 200 200 กว่า อันนี้ยังน้อยๆ ก็เลยบัดนี้อยากเก็บ อยากกินลองเบิ่ง น้อยๆ นี่พี่น้อง เอาแต่เขาเอาไปขายดอกน้อยกว่านี้เขายังเอานะ อันนี้คือเห็ดของเฮาพี่น้อง มีอยู่คู่อย่างพันแนว เห็ดก็มีทุกชนิด แต่ว่าชนิดละสองสามดอก เฮ้ย ตั๋วกันไปฮอบทีม <laughs> อันเข้าผีป่าช้ากันจนอ้อมผีป่าช้า แล้วก็มาลงห้วยอีก ได้อยู่หน่อยหนึ่ง เขาเจ้า เขาหาลำแล้ว จักเห็นแต่ฮอย แล้วตั๋วให้มาลกกาซอย
พากันออกมา อ้าว ไอ้ซอน นี่
ของย่าเธอ ดอกเดียว
ซ้ำดอกเห็ดตาโพน
ลกม่วนอยู่ กะ
สมปีกะ
บ่ เห็ดสมปีก็ยังบ่เห็น
มันบ่ทันออกมาเองว่ะ
มันบ่ทันออก ฝนหังกะตก ฝนบ่ทันได้ริน
มีแต่พี่บ้าสามคนที่เพิ่นแล้วไปรอเห็ดสมปี
แล้วตั๋วให้มาลกกาซอยก็พากันเชื่อ งามอหลี กากะถี่แบบสม่ำเสมอ ยังลกไปแต่ตามมันง่ายบ่นั่นนะ ลกไปแต่
อยู่ไสปล่อยๆ แล้วกัน ไปนั่นไล่ห่มตะกี้นะ ลกไล่ห่ม ครบชุดมื้อนี้
ป้า ถูกกระโพดว่านาหลายเนาะ
ป้าก็สองป้าผม ข้าวป้าก็สองป้ามื้อนี้นะ
กะยังจักตานี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทางตาตัวนี้ เจ็ด แปด กะแปดตาบ่นี่นะ ป้าโถ
บ่เบิดดอก ลกเพื่อหน้าตัวนั้น ตัวดำแล้วนั่น มันแล้ว
สุกกะลกเป็นอีก
จ้า มาจากบ้านน่ะเด้ จ้า บ้าน บ้าน เออ แล้วมันบ่พอวางร้อยปลายเนี่ย ไปเอาก้าไปอันมาใส่
คือลกคนยังนี่ปล่อยๆ ไป
ตัวนี้นะลก ตัวนี้นะว่านเพื่อไว้ แล้วมันเหลือแบบ
กาข้าวยังนี่ ข้าวแดงบ่
โอ้ รุ่นก่อนน่ะใส่ได้
ได้ ได้ โอ้ บ่ได้
ปานนั้นว่าเขาดำนาเขาบ่ไปดอกติ
มื้ออื่นน่ะสิจ้างวันเท่าใดแหละ
นี่มาไล่เอาแล้วได้มื้อนี้นะ
มื้อนี้เท่าใด
จะมัดนี่มาไล่เอาแล้ว
สองสามก็บ่ได้บ่ ย่าเจ้าสิจ้างเฮาอยู่วัน 300,000
ดาวไว้ผู้ใดได้ขายข้าวแล้ว
น้อยๆ ก็ลกกาเป็น
เขาสิแล้วแล้วจันทร์นะเฮ้ย เขาขึ้นแล้วหรือยัง
จักอยู่ห้วยผู้ใด เขาอยู่ห้วยผู้ ป๊าด กาสีสุกบ่นั่นน่ะ เป็นเรียนน่ะ โอ้ ซ้ำผู้ใหญ่เลยเด้ ร้อยเกมอีหยัง ย่านตั้งแต่ขี้ตมติด
บ่ได้เอาเพนเคยบ่
มา <laughs> คะแนนมาสิเอาอีร้อย เดี๋ยวบางขี้ตมติดก็บ่ได้
เฒ่าก็แล้วก็บ่เฒ่านะโป้ง เฒ่ามีแต่สั่งลุย
บ่เลี้ยงผู้นี้ครับ ผู้นี้บัดถ้ามันแดดออกแล้วก็จะง่อยๆ แน่ได้ ไปพอเฒ่าพัดมีแต่สั่งอย่าให้แล้วอย่างเดียว
คิดว่าอันสิพาไอ้ลุงอันตัดจนมืดมื้อนี้
เสร็จระบบได้มาแล้วก็จักสิเอาหยังกิน เมียก็ยังบ่ได้หาแนวกิน นี่สิยังให้กินได้แกงเห็ดเจ๊ซื่นนี่แหละ
เด้นี่ มีอยู่คู่เห็ด
เจ๊ซื่นแหละเลี้ยง
ฮอด 20 แล้ว ฮอด 20 แล้ว
นะ
นี่
ท่านได้พอมัดหมูอยู่ มันสิได้ฮอด 10 อยู่บ่ โลกาน่ะก็ซิกแซกก็เด้อ
ได้อยู่ การเขากูมัดให้นะยังคิ้วนะเบิ่งดู
อย่าโกงเด้อ แต่จักมัดน่ะอย่าโกง
ไล่เอาบ่มัดละ 2,000 เขาบ่ได้มัดเอง
มัดละ 2,000
มัดละ
เฮาสิไปกินหมูกระทะ
มัดละ 2,000 ผู้เจ้ามัดเอง
หาอยู่ไสเนาะแบบนี้เนาะ อย่าโกงมาฮอดบ้านละสามผู้ใด โอเคนะ
ป๊าด เราเฮ็ดนาหลายแฮงพี่น้อง อันนี้คือท่งที่สาม ท่งที่สามกำลังสิลงมือมื้ออื่นเนาะ มื้อนี้ลกกล้า หั้นก็แล้วไปสองท่ง <laughs> ผู้ นาแล้วผู้ ปูน เฮ็ดนาแล้วเกี่ยวข้าวแล้ว แล้วก็ต่อใส่มัน บัดนี้ขุดมัน ມາຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະຫຼຸບມື້ນີ້ຄືໄປເບິດມື້ ໄປຮອບທີບ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເຫັດມາເຮືອນຈັກດອກ. ເຫັດທີ່ເຮົາຫາໄດ້ກໍເອົາໃຫ້ຍ່າເບິດ ເອົາມາກໍບໍ່ຮູ້ຊິເຮັດແນວໃດກິນ. ເຮົາບໍ່ເຄີຍກິນແດ່ເຫັດອັນນີ້ ແລ້ວກໍບໍ່ຄິດຢາກແດ່ ຢາກໄປຫາຢາກເກັບຊື່ໆດອກ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບນີ້ກໍຄືຊິໄດ້ລາເລີຍເດີທຸກຄົນ. ຂອບໃຈເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລ້ວກໍຝາກຕິດຕາມ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີເນາະ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີຈ້າ.